ถ้านึกถึงไอเทมที่สำคัญที่สุดสำหรับการปีนผา ก็จะต้องนึกถึงรองเท้า วันนี้ครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือก Size รองเท้าที่เหมาะสมให้กับทุกคน คือจริงๆ การเลือก Size รองเท้าเป็นอะไรที่ชวนงงอยู่นะ มือใหม่เกือบทุกคนมักจะเลือกซื้อรองเท้าคู่แรกผิด Size เสมอ รวมไปถึงทั้งผมและหยินด้วย คือส่วนใหญ่จะเลือกรองเท้า Size ใหญ่เกินไป แล้วค่อยมารู้ตัวอีกทีในอีกเดือน2เดือนข้างหน้า ซึ่งก็ต้องเสียเงินกลับมาซื้อรองเท้าใหม่อีกรอบ แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่ารองเท้าคู่นี้มันใหญ่เกินไป คือต้องอธิบายก่อนว่า รองเท้าปีนผา มันไม่เหมือนกับรองเท้าทั่วไปที่เราใส่ๆกัน อย่างรองเท้าวิ่ง เราจะใส่โดยที่เท้าเราแบนราบอยู่แบบนี้ เราสามารถงอเท้าแบบนี้ได้ แต่สำหรับรองเท้าปีนผา มันคือรองเท้าที่ดีไซน์มาให้เราใส่แบบคับๆ เวลาใส่แล้วรูปเท้าจะงออยู่ในท่านี้ เพราะอะไร เพราะเราไม่อยากให้ปลายเท้ามันพับครับ ถ้าเท้าพับ พอเราเหยียบอะไรด้วยปลายเท้า มันก็จะลื่นหลุดไปหมด กลับกัน ถ้าเท้าเราอยู่ทรงได้แบบไม่พับ พอเราไปเหยียบอะไรด้วยปลายเท้า มันก็จะจิกติด ยืนได้สบายๆ กลับมาที่การเลือก Size รองเท้าปีนผา เราจะรู้ได้ยังไงว่ารองเท้าคู่นี้ไม่ใหญ่เกินไป ง่ายมาก ลองใส่ดูครับ ถ้ารองเท้ามัน Size ถูกต้อง เวลาเราเหยียบฟุตโฮเล็กๆ มันต้องยังอยู่ทรงค่อนข้างตรงตามรูปทรงรองเท้าแบบนี้ แต่ถ้ารองเท้าเราใหญ่เกินไป พอเหยียบฟุตโฮรองเท้ามันจะพับ แบบนี้ ถ้ารองเท้ามันพับได้เยอะ ก็คือ Size มันใหญ่เกินไปแล้วครับ ซึ่งจะทำให้เราลงน้ำหนักที่เท้าไม่ค่อยได้ และปีนไม่ดีครับ แล้วลด Size ลงแค่ไหนพอ โดยปกติแล้วเขาจะ downsize ลงจากรองเท้าปกติที่เราใส่ประมาณ 1-2 Size ครับ อย่างผมเองรองเท้าปกติใส่เบอร์ 9 US พอเป็นรองเท้าปีนผา ผมใส่เป็น 7.5 US ครับกำลังดี คือสำหรับคนที่เพิ่งเคย downsize รองเท้าลงครั้งแรก มันก็จะเจ็บเท้านิดนึงครับ แรกๆก็ต้องทนหน่อย แต่เดี๋ยวรองเท้ามันจะยืดอีก ทนนิดนึง เดี๋ยวก็สบายขึ้นแล้วครับ ลองดูครับ ผมแนะนำให้ไปหาซื้อรองเท้าที่ยิมนะครับ เพราะที่นั่นเขาจะมีคนคอยดูแลแนะนำให้เป็นอย่างดี แล้วก็จะได้ลองใส่จนมั่นใจว่าได้ไซส์ที่เหมาะสมกับเท้าเราแล้วจริงๆ ถ้าใครยังมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบตอบให้ ส่วนวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ